มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันนะคะความฝันของน้าจอยนะคะ น้าจอยนนทิยาไปตามโค้งสุดท้ายไปสองมือน้าจอยกับบอกนะคะ เพิ่นกะว่าเพิ่นฝันแล้วนะคะเพิ่นฝันแล้วเพิ่นมาหานนทิยาถึงบ้านนะคะมาเอาแนวทางความฝันมาแบ่งปัน เอฟ ซี นะคะฝันดีนะคะฝันว่าญาปันหน้าไห้นะคะ ปันมรดกแบ่งมรดกไห้แบ่งทีหน้าไห้นะคะหมายเลขโฉนดที่ดินน้าจอยบอกว่า น่าจะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลจำได้แม่นหมายเลขสามตัวหางเดียวนะคะจะเป็นตัวใดไปส้มน้ำกันเลยค่ะ อาณาจอยหวัดดีค่ะ น้าจอยพาลูกชายมาเล่นน้ำคำคำมืดมืดนะคะนนทิยาไปตามโค้งสุดท้ายไปสองเที่ยวน้าจอยเพิ่นบ่ค่อยอยู่บ้านนะคะ ไปไสมากคือบ่ค่อยอยู่บ้าน
อันไปปลูกมันมาค่ะ
อ่าปลูกเองหรือว่าไปรับจ้างค่ะ
ปลูกเองค่ะ
นะคะน้าจอยปลูกแปลงละจักไร่ค่ะ
สี่ไร่เหรอวะ
อืม เขาคือว่าหาลำมันอึดคักแท้
อึดอีหลีลำมัน
จะไปเอาลำมันมาแต่ไส
อันนี่ยาเอาให้
อืม พันใดปลูกพันใดนะจอย
พันพันใจแอน
เอ้าคือบ่เคยได้ยินพันนี่หัวดีบ่
หัวดีอยู่
ใจแอนเนาะแปลว่ายักษ์เด้
อืม บ่
อืมแปลว่ายักษ์ใจแอน
มันหัวพันยาวหรือพันสั้นนะจอย
พันนั่นคือเกษตรคือเกษตรยาเข้าเลยล่ะ
อืม หาลำมันยากคือหยังนี่ผู้ใดก็
แม่น
แทบจะประกาศลงโอ้ยอันนี้เข้ากล้องนะคะหายายเนาะลูกเนาะหายายเนาะ
ไปเอาให้ยายก่อน
หายายขอสัมผัสก่อน เอฟ ซี ก็ว่าคือบ่ไปตามน้าจอยแน่โค้งสุดท้ายน้าจอยฝันดีบ่หรือซึกว่าคลิปแรกนี่เอาแนวทางน้าจอยไป รู้สึกว่าคลิปแรกนี่ เป็นหนึ่งซี่ เป็นหนึ่งซี่หางเดียวได้เนาะ
คลิปแรกเพิ่นให้หนึ่งสี่หางเดียวเพิ่นว่า อันบินอวนปลิวมาตกอยู่ศาลเพิ่นก็เลยเอาไปเสี่ยงเบิ่ง
อืม บ่มันมันมีผู้ชายมาบอกนำดิ
อ่าเพิ่นก็ฝันแม่นเพิ่นฝัน
เออ
เพิ่นฝันว่าผู้ชายมาบอกหนึ่งสี่เลขมันตรงกับบินอวน
อืมให้ซื้อหลายๆนั่นว่าน้าจอยถ้าจำว่าผิดเนาะ
ค่ะ
บัดนี้โค้งสุดท้ายน้าจอยฝันอยู่บ่ค่ะ
ฝันฝันได้เลขสามตัวไหมนะวิ
ฝันว่าจังใด
ฝันว่าเขาเจ้ามาแบ่งหน้าให้
เอาป้าคือฝันดีแท้ผู้ใดมาแบ่งหน้าให้แบ่งให้นนทิยานำบ่
ยา อันยาเฒ่า
ย่าเฒ่าเป็นผู้จังใด
อันหุ่นแม่แม่ของพ่อใหญ่
เจ้าเคยเห็นหน้าเพิ่นอยู่บ่น้าจอย
เคยเห็นอยู่
ว่ามันจริงเพิ่นตายหลายปีแล้วแม่นบ่
โอ้ยเพิ่นตายตั้งแต่ อันจอยอายุอันสิบปีพุ่น
อืม
เพิ่นแบ่งนาให้บ่จ้ะ
ค่ะ
เพิ่นแบ่งหน้าให้จักไรน่ะจอยในฝัน
เพิ่นว่าจั่งใด
อัน อันเพิ่นเพิ่นบ่ได้บอกว่าแบ่งหน้าให้จักไรแต่ว่าอยู่ในอันอยู่ในโฉนดมันเป็นมันเป็นศูนย์สามห้าอยู่ในโฉนดอันที่ดิน
อืมข่อยก็มัก อ่อนซ่อนกับเด็กตัวนี้ใช่ป่ะเจ้าฝันเมื่อใดนี่นะจอย
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ หนาวดิ
อืมคันมันข่อยไปก้อนเจ้าก็บ่ได้เลขตัวนี่
อืมบ่ได้เลขพี่ว่า
ปาดใบโฉนดเพิ่นแบ่งหน้าให้เจ้าแล้วเพิ่นก็เอาใบโฉนดให้เลย
แม่นค่ะ
ที่ว่าในใบโฉนดมันเป็นเลขที่
ศูนย์สามห้า
ปาดพี่น้องฟังเด้อค่ะ
ศูนย์สามห้า
จำได้คักจำได้แน่ฝันจักโมงจักยาม
โอ้ยฝันขอนสิแจ้งนี่ล่ะเช้าดิ
ฝันเมื่อคืนนี่
แม่นค่ะ
ปาด แล้วเลขเลขหนึ่งซี่นี่เอาไปใส่มันนี่เลขหนึ่งซี่คลิปแรก
อันเลขหนึ่งสี่นี่ก็ก็ซื้อก็ซื้อคือเก่าเด้อ
อ่ะ กะกะกะให้เพิ่นซื้อคือเก่าอันบ่ค่ะเพื่ออันนึงเป็นบนเพื่ออันนึงเป็นล่างมันบ่น่าจอย
แม่น แม่นค่ะ
แต่ว่าหนึ่งซี่นี่นนทิยาก็จะเขียนลงอยู่เนาะเพราะว่าคลิปแรกนี่ให้หนึ่งซี่หางเดียวเด้อค่ะแต่ว่าคลิปนี้นี่เลขสามตัวคือศูนย์สามห้านะคะ
แม่นค่ะ
อันนี้คลิปแรก แล้วนนทิยาจะเขียนกำกับให้นะคะบางท่านบางคนอาจจะบ่รู้นะคะคลิปแรกนี้คือหนึ่งสี่นะคะ คลิปโค้งสุดท้ายนี่ สุดท้าย สุดท้ายนี่คือศูนย์สามห้าส่วนตัวน้าจอยนี่หนึ่งสี่กับศูนย์สามห้านี่น้าจอยมักตัวใดมักคลิปใด
มัก ศูนย์สามห้านี่แหละ
ป้าจะมักเลขสามตัวมันจังขึ้นโป้งไว้บ่
แม่น
จังบ่ได้ลงทุนหลายมันบ่ วันนี้ลูกชายน้อยนี่จับลอตเตอรี่ให้บ่
จับอยู่ค่ะ
ลูกชาย <coughs> ลูกชายผู้ใหญ่ได้เนาะจับลอตเตอรี่ให้เพิ่นจับให้ตัวใดค่ะ
แม่นค่ะ เพิ่นจับให้อันหกหนึ่งไหม
เออจับให้หกหนึ่ง
อืม
เขียนลงน้ำได้อยู่ได้เนาะ
ค่ะ
เพื่อเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งลอตเตอรี่ อ่าลูกชายจับลูกชายจับสลาก บางงวดกับเขาบางงวดกับรุดเด้อค่ะเรียกลูกชายเพิ่นกับว่าเป็นหยังนะคะนนทิยาเขียนให้กำกับให้ซื้อนะคะลูกชาย จับสลาก
นาวลีพ่องูสองมือซ้อนเลยดิ
หาแล้วเจ้าสิมีโชค
พ่องูงูตัวใหญ่สองมือซ้อนเลย
งูหยัง
ไปนาบ่จักเลยพอ
งูสิงตัวบางไงมันจะตัวซ้ำแขนนี่
อืมเพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นมาเฮ็ดหยัง
อัน แบบไปไปไปย่างไปหนทางสิแหมเพิ่นก็ย่างมาลัด บัดนี้ไปนั่งอยู่ห่มไม้ งูขึ้นหลัง
คือล้างเจ้า
แม่น
เอา
อันที่แรกแล้วเอ้าอันอ้ายเจ้าอย่ามาสะกิดข่อย อ้ายอย่ามาสะกิดข่อยบ่แม่นผัวผัวเป็นคนย้านงูบ่แม่น งู
โอ้แล้วบอกแก้วแต่ว่าแล้วบ่เว้าแห้ง
งู เนี่ยงูงู เจ้าก็มาจับออกเข้าไปในเสือ
งูตัวใหญ่บ่
อืม งูงูงูสิงตัวตัวซ้ำมันตัวซ้ำโป้มือนี่ล่ะ
อ้าว คนนางอยู่จังได๋จังสิมาเข้าเสื้อ
มันเป็นป่าเนาะ
อืม
จังไดมันจะมาขึ้นเสือ
เดี๋ยวซุ่มเจ๊ก็ได้สิถามอายุนะคะสรุปโค้งสุดท้ายของน้าจอยนี่ เอ่อคลิปแรกเป็นหนึ่งซี่นะคะคลิปแรกนี่หนึ่งซี่ คลิปโค้งสุดท้ายนี่เพิ่นฝันว่าญาเฒ่าแบ่งหน้าให้ปันหน้าให้เอาโฉนดมาให้คือเลขที่โฉนดศูนย์สามห้านะคะ แล้วก็เลขลูกชายเพิ่นจับฉลากกินแบ่งนี่นะคะจับฉลากกินแบ่งกันนั่นที่ราเขียนผิดนะจับแต่เป็นจักนะคะจับฉลากกินแบ่งคือหกหนึ่งเด้อค่ะ หกหนึ่ง อันงูขึ้นโตคนจังซี่มันสิตีว่าจังใดฮะสิตีว่าอายุบ่น้าจอย
บ่รู้คือกันค่ะ งู
อาอายุน้าจอยเท่าใด
งวดงวดเบิ่งหันนี่กันกะงูกะงูกะงูแลนตัดหน้านี่กะกะกะได้เลข
อืมก็
ก็ได้เลขสิบเจ็ดเจ็ดสิบเอ็ดนี่
ก็งูมาตัดหน้าก็มีโชคเอ้าบ่แม่นว่างวดนี้ งูมาหาเจ้าสองมือแล้วบ่แม่นเจ้าสิมีโชคบ่เอาเลขซุมนี้มาปล่อยบ่แม่นเลขสิลงเลขสิเข้าบ่
บ่รู้คือกันนะคะ
แต่ว่าอายุน้าจอยเท่าใดนี่
ยี่ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดเด้อเนาะ เพื่อ เอฟ ซี คอมเมนต์มาถามอีกแต่ว่านนทิยาลงให้เฉยๆเด้อค่ะอายุยี่สิบเจ็ดนะคะยี่สิบเจ็ดนี่คืออายุอายุน้าจอย
ว่างูมางูมาพองูสองมือแล้ว
อืมว่าว่างูเขาเนี่ยเสือไหม
โอ้ยอันนึกว่าอัน
อื
นึกว่าอ้ายเพิ่นสะกิดเนาะ
ม
มันบ่แม่นหัวงูคักคักไข่ตัวมันบ่กัด
บ่งูอันนี้บ่เฮ็ดหยังดอก อืมสรุปเด้อค่ะกับว่าอยากทายโดนนะคะเพราะว่าลูกเพิ่นก็ยากจักน้อยนะคะน้าจอยงวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกหกเป็นโค้งสุดท้ายนะคะ เพิ่นฝันคลิปแรกเนี่ยจะเป็นหนึ่งซี่นะคะคลิปแรกที่พุ่มอยู่เอ่อโรงงานเพิ่นใหายหนึ่งซี่นะคะแล้วคลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายย่าเฒ่าเพิ่นแบ่งหน้าให้นะคะเพิ่นให้ ปันทีปันทางให้โฉนดที่ดินคือศูนย์สามห้านะคะน้าจอยบอกว่าจำได้แม่นแม่นบ่คะน้าจอย
ค่ะ
ศูนย์สามห้าแล้วลูกชายเพิ่นจับลอตเตอรี่ให้คือ หกหนึ่งนะคะแล้วเพิ่นว่าเพิ่นนางอยู่งูหมุนเขาไปในเสือเพิ่นนะคะแต่ว่าอายุน้าจอยคือยี่สิบเจ็ดปีนะคะ นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลส่วนโตน้าจอยน้าจอยมักศูนย์สามห้าแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นมักเลขสามโตคือศูนย์สามห้านะคะเน้นสามห้าโค้งสุดท้ายนะคะ ขอบคุณน้าจอยหลายๆเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาแบ่งปันงวดนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีกับน้าจอยนะคะ จะได้มาซอยค่าน้ำค่าไฟค่านมคนหน่อยนะคะ <laughs> เพิ่นก็ฮู้ฮู้นะคะนะคะ